รถไฟขบวนธรรมดาที่ สองห้าห้า นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ สี่สองศูนย์หนึ่ง นะครับ กำลังจะลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนธรรมดาที่ สองห้าห้า นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ